สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันในสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะคะ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนกับครูเก่งหรือยังคะ ตามครูเก่งมาเลยค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ข้อแรกค่ะ นักเรียนต้องแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้ค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องแสดงวิธีการหาคำตอบโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีคะแนนเก็บนั่นคือ 5 คะแนนนะคะ มาลองดูทบทวนกันนิดนึงค่ะ อันนี้คือยามเช้าใช่ไหมคะ เวลานี้นักเรียนก็จะต้องเป็นยังไงคะ ตื่นนอนค่ะ คุณครูให้เวลาในการตื่นนอนดูจากภาพนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 บอกเวลาก็คือกี่นาฬิกาคะ นั่นคือ 6 นาฬิกา เมื่อเราตื่นนอนแล้วอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มาถึงการกินอาหารเช้า คุณครูให้เวลาในการกินคือ เข็มสั้นชี้เลข 7 เข็มยาวชี้เลข 12 นั่นก็คือเวลาเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 7 นาฬิกา คุณครูถามว่า เวลาที่นักเรียนใช้ตั้งแต่ตื่นนอนไปจนถึงรับประทานอาหาร นักเรียนใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ ซึ่งคำตอบนั่นก็คืออะไรคะ จาก 6 นาฬิกามา 7 นาฬิกา นักเรียนก็จะใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปดูนะคะ อันนี้ยังไม่ยากนะ อันนี้หลังจากที่ตื่นเช้ามาแล้วกินอาหารเรียบร้อยคุณครูก็จะพามาเที่ยวทริปกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาตั้งแคมป์ ซึ่งครูออกจากบ้านเป็นเวลาเท่าไหร่คะ เข็มสั้นชี้เลข 12 เข็มยาวชี้เลข 12 นั่นก็คือเวลา 12 นาฬิกานั่นเองค่ะ เมื่อครูออกเดินทางจากบ้านเวลา 12 นาฬิกาก็จะมาถึงที่ตั้งแคมป์ของคุณครูนะ นั่นก็คือเข็มสั้นชี้เลข 3 เข็มยาวชี้เลข 12 นั่นก็คือช่วงเวลา หลังเที่ยงวันใช่ไหมคะ นั่นก็คือเวลาเท่าไหร่คะ 13 แล้วก็เป็น 14 15 เข็มสั้นชี้เลข 3 นั่นคือ 15 นาฬิกา นั่นก็คือหลังจากที่คุณครูเดินทางออกจากบ้านเวลา 12 นาฬิกามาถึงที่พักแคมป์ของคุณครูคือเวลา 15 นาฬิกา คุณครูใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงคะนักเรียน 12 นาฬิกาแล้วก็เป็น 13 นาฬิกา 14 นาฬิกาและ 15 นาฬิการวมเป็น 3 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ มาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาค่ะมาดูโจทย์กันเลย ข้อที่ 1 หน่อยเริ่มทำการบ้านเวลา 18:45 น.ทำเสร็จเวลา 19:30 น.คุณครูถามว่าหน่อยใช้เวลาทำการบ้านกี่นาที เราก็ต้องมาแสดงวิธีทำใช่ไหมคะเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา ก็ให้นักเรียนมาเริ่มดูก่อนนะคะเขาบอกว่าหน่อยเริ่มทำการบ้านเวลา 18:45 น.ทำเสร็จเวลา 19:30 น.เราอยากรู้ว่าหน่อยใช้เวลาทำการบ้านไปกี่นาทีต้องทำอย่างไรคะ เราเอามาบวกหรือมาลบกันดี ถูกต้องค่ะเราก็ต้องเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือหน่อยทำการบ้านเสร็จใช่ไหมคะ เสร็จคือเวลา 19:30 น.แต่หน่อยเป็นไงคะเริ่มทำการบ้านเวลา 18:45 น.โจทย์ถามว่า อะไรคะ หน่อยใช้เวลาในการทำการบ้านเป็นเวลากี่นาทีค่ะ มาดูจากโจทย์นะคะ เราน่าจะ มา ใช้วิธีในการ อะไรดีคะ ในการลบนั่นเองค่ะ มาเริ่มลบกันเลยนะคะ ดูที่ครูวงกลมไว้นะ30นาที ลบด้วย45นาทีเป็นยังไงคะ30นาที น้อยกว่า45นาทีนั่นคือตัวตั้งน้อยกว่าเป็นไงคะ ลบได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องไปยืมในหน่วย ชั่วโมงมีอยู่19นาฬิกาใช่ไหมคะถูกยืมไป1ชั่วโมงก็จะเหลือ18นาฬิกาก็คือ ยืมไป1ชั่วโมงนะคะทีนี้มาดูตรงนี้ที่เราวงกลมเอาไว้นะตรงนี้มีอยู่30นาทีเพราะฉะนั้น30นาทีคุณครูยืมมา ข้างหน้ามา1ชั่วโมง1ชั่วโมงมีกี่นาทีคะ1ชั่วโมงมี60นาทีแล้วก็บวกกับ30นาทีที่ครูวงกลมไว้ก็รวมเป็น90นาทีเพราะฉะนั้นจาก30ตรงนี้คุณครูก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ คุณครูก็จะเปลี่ยนเป็น90นะคะนักเรียนทราบที่มานะก็คือยืมข้างหน้ามา1ชั่วโมงคือ60นาทีบวกของเก่าอีก30นาทีรวมเป็น90นาทีเพราะฉะนั้นก็จะได้90ลบ45ด้านหน้าก็คือ18ลบ18ซึ่งคำตอบนั้นก็คือเท่าไหร่คะ90ลบ45ก็จะเหลือ45นาทีด้านหน้า18ลบ18ก็จะเหลือ00ขีดเส้น2เส้นให้เรียบร้อยเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ ตอบ การตอบก็ต้องทวนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะคือหน่อยใช้เวลาในการทำการบ้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใส่เข้าไปหน่อยใช้เวลาในการทำการบ้าน ตอบก็คือ 45 นาที เป็นยังไงคะ ตัวอย่างแรกยังไม่ยากนะ ลองไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ต่อมามาดูโจทย์ข้อที่ 2 กันนะคะ โจทย์คือ กล้าว่ายน้ำใช้เวลา 2 ชั่วโมง 15 นาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ 1 ชั่วโมง 20 นาที โจทย์ถามว่าแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่ากล้าเท่าไร อยากรู้ว่าน้อยกว่ากันมากกว่ากันเท่าไรก็ต้องเอามาทำอะไรกันคะ ใช่ค่ะ ต้องเอามาลบกันสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรกก็คือ อะไรคะ เราต้องตั้งหน่วยเป็นชั่วโมงกับนาทีก่อนนะคะ มีหน่วย2หน่วยนะ ตั้งด้านบนแถวบนนะ ชั่วโมงกับนาที แล้วก็นำสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ กล้าใช้เวลาว่ายน้ำเนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ จากโจทย์คือ 2 ชั่วโมง 15 นาที ต่อมาบรรทัดที่2 สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำจากโจทย์คือ 1 ชั่วโมง 20 นาที เมื่อกี้เป็นไงคะ ขีดเส้น 1 เส้น สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่ากล้าเท่าไหร่ คุณครูบอกแล้วว่า ต้องเอามาทำอะไรคะ ลบกัน นักเรียนสังเกตที่คุณครูวงไว้นะมาเริ่มลบกันเลย 15 นาทีลบ 20 นาทีเป็นอย่างไรคะ 15 นาทีน้อยกว่า 20 นาที เพราะฉะนั้นตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงลบกันไม่ได้ เราต้องไปยืมในหน่วยชั่วโมงมีอยู่ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเมื่อเรายืมในหน่วยชั่วโมง 2 ชั่วโมง ยืมไป 1 ชั่วโมงก็จะเหลือ 1 ชั่วโมง ทีนี้นักเรียนก็มาสังเกตตรงนี้นะคะ ในวงกลมนะ 1 ชั่วโมงของครูที่ยืมมาด้านหน้านะ ก็จะกลายเป็นเลข 60 1 ชั่วโมงคือ 60 นาที บวกกับที่มีอยู่แล้วในวงกลมคือ 15 60 บวก 15 รวมเป็น 75 เพราะฉะนั้นจากเลข 15 ก็ต้องเป็นไงคะ เปลี่ยนเป็น 75 ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาลบกันตามปกติ นักเรียนดูดีๆนะ ว่าวิธีการลบลบยังไง อย่าไปสลับกันนะคะ ถ้าลบไม่ได้ตัวตั้งน้อยกว่าต้องไปยืม ตัวถัดไปซึ่งเป็นหน่วยชั่วโมง 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะคะ แล้วเราก็เริ่มลบไป 75 ลบ 20 และข้างหน้า 1 ชั่วโมง ลบ 1 ชั่วโมง ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 55 นาที เห็นไหมคะ แล้วก็ขีดเส้น2เส้น ตอบ ก็คือต้องทำไมคะโจทย์ถามอะไรก็ต้องนำสิ่งที่โจทย์ถามมาใช้ในการตอบนั่นก็คือแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าก้าเท่าไหร่คะ ข้างหน้า0ชั่วโมงไม่ต้องตอบก็ตอบเป็น55นาทีเป็นเลขไทยเป็นยังไงคะไปดูตัวอย่างข้อที่3กันต่อเลยค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่3โจทย์คือป้าใช้เวลากวนมะม่วง2ชั่วโมง10นาที ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง1ชั่วโมง50นาทีโจทย์ถามว่าป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไรวิธีทำนะคะนักเรียนสังเกตสิ่งที่โจทย์ให้มา ป้าใช้เวลาทำอะไรคะ กวนมะม่วงอันนี้กวนมะม่วง2ชั่วโมง10นาทีส่วนใช้เวลากวนทุเรียนเขาบอกว่ามากกว่ากวนมะม่วงค่ะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าป้ากวนทุเรียนเท่าไหร่เรารู้แล้วว่ากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วงเพราะฉะนั้นเป็นไงคะ เราก็จะต้องเอามาทำอะไรกันคะเพื่อให้เวลาที่ใช้ในกวนทุเรียนมากนั่นก็คือการบวกกันนั่นเองค่ะเราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเขียนก่อนนั่นคือมี หน่วยเป็นชั่วโมงกับนาทีก็ตั้งชั่วโมงและนาทีแบบนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่โจทย์ให้มาบรรทัดแรกก็คือป้าใช้เวลากวนมะม่วงคือ2ชั่วโมง10นาทีค่ะ แล้วก็ใช้เวลากวนทุเรียนเป็นไงคะมากกว่ากวนมะม่วงคือเวลา1ชั่วโมง50นาทีสิ่งที่โจทย์ถามป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าเอามาบวกกันเพราะว่าอะไรคะโจทย์บอกว่ากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง แล้วก็ใช้เวลาสิ่งที่โจทย์ถามคือกวนทุเรียนเท่าไหร่เราต้องทำให้เวลาของทุเรียนที่ใช้เนี่ยมากก็คือการบวกกันนะคะ ก็บวกกันตามปกติ10นาทีบวก50นาทีก็รวมเป็น60นาทีด้านหน้าชั่วโมง2ชั่วโมงบวก1ชั่วโมงก็รวมเป็น3ชั่วโมงแต่ว่านักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ ที่คุณครูวงกลมไว้60นาทีจำได้ไหมคะ60นาทีเป็นกี่นาที หรือ60นาทีเป็นกี่ชั่วโมงไม่ใช่กี่นาทีค่ะ60นาทีนั่นก็คือ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ ครบ60นาทีก็คือครบ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้น เราก็ย้ายใน1ชั่วโมงเนี่ยไปอยู่ในหน่วยชั่วโมงใช่ไหมคะตรงหน่วยนาทีก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือเป็น0ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาหน่วยชั่วโมงไปบวกเพราะฉะนั้นเราก็มีหรือเพิ่มมา1บรรทัดก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะก็คือตอบ4ชั่วโมงงงไหมคะก็คือ60นาทีตัวนี้คือ1ชั่วโมง เพราะครบแล้วแต่ถ้าได้59นักเรียนตอบได้เลยไม่ต้องมีหรือแต่นี่คือ60นาทีมันเท่ากับ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอา1ชั่วโมงที่ได้มารวมกับ3ชั่วโมงที่เราบวกกันแล้วนะคะ3ชั่วโมงบวก1ชั่วโมงรวมเป็น4ชั่วโมงตรงนี้60นาทีก็คือ1ชั่วโมงก็คือ0 0หมดไปเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่าป้าใช้เวลาในการกวนทุเรียนเท่าไหร่คะ4มองขึ้นไปคือหน่วยเป็นชั่วโมง00นาทีไม่ต้องตอบเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่าป้าใช้เวลา4ชั่วโมงนั่นเองค่ะไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายอีกข้อนึงเลยค่ะ มาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายคือข้อที่4ค่ะน้าใช้เวลาเดินทางไปตลาด105นาที ใช้เวลาซื้อของ2ชั่วโมง25นาที น้าใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไรวิธีทำเราก็ต้องอะไรคะมีหน่วยก็คือหน่วยชั่วโมงกับนาทีเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตั้งชั่วโมงและนาทีนำสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือน้าใช้เวลาเดินทางไปตลาด105นาทีใช้เวลาซื้อของ2ชั่วโมง40นาทีเขาถามว่า น้าใช้เวลาซื้อของทั้งหมดเพราะฉะนั้นเอามาทำอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะต้องเอามาบวกกันค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยสิ่งที่โจทย์ให้มานะใช้เวลาเดินทางไปตลาดคือ105นาทีตั้งแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนจะทำ105นาทีให้เป็นชั่วโมงและนาทีก็ได้แต่คุณครูให้ตั้งแบบนี้ก่อนนะเพื่อให้เข้าใจที่มาก่อนนะคะพอมาบรรทัดที่2ก็คือใช้เวลาซื้อของไป2ชั่วโมง25นาทีสิ่งที่โจทย์ถามคือน้าใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมด คือเวลาเท่าไหร่ครูบอกแล้วทั้งหมดเอามาบวกกันก่อนบวกก็ต้องขีดเส้น1เส้นนะคะแล้วก็บวกกันตามปกติ หน่วยนาที105นาทีบวก25แล้วก็0ชั่วโมงด้านบนบวก2ชั่วโมงก็จะได้เท่ากับ2ชั่วโมง130นาทีขีดเส้น2เส้นแต่ นักเรียนสังเกตที่ครูวงกลมไว้ไหมคะ ที่ครูวงกลมก็คือเป็นไงคะ130นาทีเนี่ยเกิน1ชั่วโมงไหม เกินใช่ไหมคะเพราะว่า1ชั่วโมงมีแค่60นาที เราก็จะต้องทำ130นาทีเนี่ย ว่าเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาทีซึ่งวิธีการทำนะคะก็คือ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาที นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามคือในวงกลมคูณ130 นาทีเท่ากับ 2 ชั่วโมง 10 นาทีมาจากไหน ก็คืออะไรคะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที เพราะฉะนั้น 2 ชั่วโมงก็คือ 60 บวก 60 รวมเป็นเท่าไหร่คะ รวมเป็น 100 กับอีก 20 นาที มีเศษเหลืออีก ตอนนี้ยังไม่หมดใช่ไหมคะ 130 ลบ 120 ก็จะเหลือ 10 นาทีตรงนี้ ก็จะกลายเป็นเมื่อกี้เรา 60 บวกกัน 2 ครั้งก็คือ 2 ชั่วโมงใช่ไหมคะ กับอีก 10 นาที เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีหรือเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ 4 ชั่วโมง 10 นาทีมายังไง ก็คือเป็นไงคะ ตรงนี้ที่เราบวกกันแล้วใช่ไหมคะ เราได้ 130 นาทีเนี่ยคือ 2 ชั่วโมงกับ 10 นาที เราเอา 2 ชั่วโมง ไปบวกในหน่วยชั่วโมง ซึ่งมีของเก่าอยู่แล้ว 2 ชั่วโมงบวก 2 ชั่วโมงรวมเป็น 4 ชั่วโมง และตรงนี้มีเศษเหลืออีก 10 นาที เพราะฉะนั้นก็เลยตอบว่าอะไรคะ เราจะตอบได้ว่า นะใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดคือเวลา 4 ชั่วโมง 10 นาทีนั่นเอง พอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ต้องลองไปทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้เลยค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดของครูนะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า 85 และ 86 ซึ่งหน้า 85 หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เขาจะมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาแล้ว ให้นักเรียนนำเฉพาะตัวเลขมาเติม และในช่องสี่เหลี่ยมเล็กนี้ก็คือ นักเรียนก็อ่านโจทย์ดูว่าบวกหรือลบนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะ หน่วยชั่วโมงและหน่วยนาที เวลาตอบเป็นเลขไทยนะคะ ทั้ง2ข้อนะ ส่วนในหน้า 86 หน้าตาจะเป็นแบบนี้มี2ข้อเหมือนกัน อันนี้เขาจะให้มาแค่อะไรคะ ตรงวิธีทำให้เป็นชั่วโมงกับนาทีตั้งไว้ ก็ตรงนี้นักเรียนจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นโจทย์แบบที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้ขีดเส้นให้เรียบร้อยบวกหรือลบ นักเรียนก็อ่านโจทย์วิเคราะห์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเวลาตอบก็ตอบเป็นเลขไทยให้ถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจดูคุณครูที่คุณครูสอน 1-4 ข้อตามตัวอย่าง นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจ ถ้ายังไม่เข้าใจ ก็ให้กลับไปดูตัวอย่างที่คุณครูอธิบายข้อ 1 ถึงข้อ 4 แล้วก็ทำนะคะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดพอนะคะ ไม่ต้องเว้นบรรทัดนะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยขีดเส้นให้เรียบร้อย อย่าลืมถ่ายภาพงานส่งคุณครูนะ ถือใบงาน ถือหนังสือนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นภาพตัวเองนะ แล้วก็หลังจากที่เรียนทำแล้วก็คุณครูก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บคะแนน ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เราจะเจอกันนะ เพื่อสะสมคะแนนไว้ ซึ่งข้อสอบก็จะไม่ยากนะคะ อันนี้มี 10 ข้อนักเรียนอย่าลืมทำนะ คุณครูจะส่งลิงก์ให้หลังจากที่เรา ดูคลิปแล้วก็ทำงานส่งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ